สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับวันนี้ผมTUTA Farm นะครับสีภาพพี่น้องนะครับ มาเบิง วิธีเลี้ยงวัวนะครับ แบบบ้านๆของเรานะครับ ผมว่าเฮานะครับ ผมมีแนวคิดวิธีการพัฒนางัวของเฮาเนี่ยจังไดนะครับ จริงๆแล้วมันบ่มีผิดบ่มีถูกนะครับ การเลี้ยงงัวนะครับบ่มีสูตรตายตัวพร้อมนะครับ ผมขึ้นอยู่กับ เฮานะครับว่าเฮาจะบริหารจัดการจังใดนะครับ ผมขึ้นและที่สำคัญขึ้นอยู่กับความเหมาะสมด้วย แต่ละพื้นที่แต่ละบริบทนะครับ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ ผมอยู่ภาคอีสานนะครับ ผมก็ อ่าแล้วก็มีแนวคิดนะครับพ่อของผมฟาร์มของผมมีแนวคิดว่าเฮานะครับเลี้ยงงัวจังไหนนะครับ เพื่อที่จะ มีการลดต้นทุนนะครับเฮาที่จังไหนนะครับ เพื่อที่จะลดต้นทุน ในการผลิตงัวของเฮาแต่ละตัวได้นะครับ สิ่งที่ทำได้นะครับ อันนี้คือมุมมองของผมนะครับ ผมมองว่าน่าจะนะครับ และที่สำคัญเฮาเฮ็ดพร้อมนะครับ คือการปลูกหญ้านะครับ ผมปลูกหญ้าให้มันหลากหลายชนิดนะครับ ผมเพราะว่าพื้นที่ของผมนะครับ เป็นพื้นที่ที่ต่างระดับนะครับ ผมมีพื้นที่สูง พื้นที่ต่ำนะครับ เวลาฝนตกพื้นที่สูงนะครับน้ำก็จะบ่ขังน้ำก็จะไหลผ่านนะครับ ส่วนพื้นที่ต่ำๆนะครับน้ำก็จะขังนะครับ เพราะนั้นแล้วเฮาก็เลยนะครับ มีการเรียนรู้โดยการปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าเราก็ต้องศึกษาสายพันธุ์หญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภท ให้มันเหมาะสมกับพื้นที่นะครับ เช่น พื้นที่ราบลุ่มนะครับ พื้นที่ที่น้ำขังเราก็จะควรปลูกหญ้าที่มันค่อนข้างที่จะทนน้ำเช่นหญ้าไหนหญ้าขน นะครับ เป็นต้นนะครับ ผม หญ้าพวกเนี้ยเป็นหญ้าที่ค่อนข้างที่จะทนน้ำนะครับ ผม อ่าทนน้ำขังได้ดีนะครับ ส่วนหญ้าพวกตระกูลเนเปียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนเปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ ปากช่องหนึ่งนรกจักรพรรดิ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เป็นหญ้าที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบน้ำขังนะครับ ขันน้ำขังนะครับ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้วนะครับ ผม หญ้าก็จะบ่ใหญ่นะครับหญ้าก็ใหญ่ซ่านะครับ ดีบ่ดีก็ เฮ็ดให้หญ้าของเฮาเปื่อยหรือตายได้นะครับสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้นะครับเฮาก็ต้องปลูกหญ้าให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับ ผม และที่สำคัญนะครับ การปลูกหญ้าเป็นสิ่งที่เราจะลดต้นทุนได้นะครับ ผมหมายถึงว่าเฮาบ่มีการปลูกหญ้านะครับเฮากับ มันก็ลดต้นทุนบ่ได้นะครับเฮาต้องซื้อหัวอาหารหรืออาหารข้นเฮ็ดให้เป็นการเพิ่มต้นทุนในการผลิตของวัวแต่ละตัวนะครับวันแล้วสิ่งที่เราเฮ็ดได้นะครับ ผมก็อยากจะแนะนำนะครับก็คือการปลูกหญ้านะครับ ผม การปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับคันเฮาเลี้ยงสัตว์ที่มันกินพืชนะครับเฮาก็จะควร ปลูก พืชชนิดนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับงัวสิครับมันกินหญ้านะครับเฮาก็ฮู้นะครับว่ามันกินหญ้า ปัจจัยสำคัญที่เฮ็ดให้งัวเจริญเติบโตได้นะครับ ก็คือ อาหารนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราเลยต้องสร้างแหล่งอาหาร โดยการปลูกขึ้นมานะครับ เฮาบ่ได้รอแค่จากธรรมชาตินะครับ จากธรรมชาติมันใหญ่ขึ้นตามธรรมชาติได้นะครับ แต่ว่า มันอาจจะใหญ่ช้านะครับ แต่คันเฮามีการปลูกดูแลรักษาที่เหมาะสม ผมก็มองว่า การปลูกค่อนข้างจะดีกว่านะครับ เสียสละพื้นที่ หนึ่งงานสองงานหนึ่งไร่สองไร่นะครับ เพื่อที่จะ พัฒนา งัวของเฮานะครับ พัฒนาควายของเฮานะครับ ให้มันมีความอ้วนความพีนะครับ ผมก็มองว่าคันงัวอ้วนงัวพีนะครับ ราคานะครับก็ย่อมสูงกว่างัวที่จ่อยนะครับคันงัวที่จ่อย โอกาสที่ ขายได้หน่อย ขายได้ราคาถูกนะครับ มันก็ค่อนข้างจะมีสูงนะครับ แต่คันงัวที่อ้วนนะครับ ผมก็มองว่า มันก็สิขายได้ราคาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับมาแล้วนะครับ ผมก็อยากจะ ฝากถึงเกษตรกรนะครับ ลองลองปรับเปลี่ยนแนวคิดนะครับ โดยการ สร้างแหล่งอาหารให้กับสัตว์ของเรานะครับพี่น้องเลี้ยงอีหยังนะครับก็ปลูกในสิ่งที่สัตว์ของเจ้าของกิน เช่นของผมเลี้ยงงัวสิครับ งัวของผมมันกินหญ้านะครับ เพราะก็ต้อง ปลูกหญ้านะครับ เพื่อที่จะให้งัวกินนะครับงัวจังมีความอ้วนความพีนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับกับพ่อคลิปนี้ก็นะครับถ้าพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับTUTA Farmเด้อครับ ขอบคุณครับ